จ้าจ้าจ้าท่านผู้ชมทุกท่าน
ท่าน ในวันนี้
นี้
ท่านจะได้ชมโชว์สุดอลังการ
การ
การพร้อมหรือยัง
ยัง
ยัง
เฮ้ยก็พร้อมแล้วนี่
อ้าวพร้อมก็ได้ยอม
งั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้ว
ขอเชิญรับชมและรับฟังละครเรื่องน้ำตากามเทพ 2025 ได้นะบัดนี้
นี่
เฮ้ยพอได้แล้ว
กำลังสนุกเลยอ่ะ
แห่งความลับมาที่คฤหาสน์บ้านอมราพรจนทำให้หญิงยาประมุขของตระกูลประกาศกลางงานแซยิกว่าจะให้ชาวีหลานชายสุดที่รักแต่งงานกับเหมยลี่เด็กกำพร้าที่หญิงย่ารับมาเลี้ยงตั้งแต่แบบเบาะแต่ทว่าว่าด้วยสงครามความรักความแค้นและแรงริษยาที่มีจุดเริ่มต้นมาจากเรื่องราวที่คฤหาสน์ของตระกูลอมราพรนั้นก็มีเรื่องราววุ่นวายที่ทุกคนในตระกูลหารู้ไม่ได้มีปีศาจแอบแฝงเข้าบ้านตระกูลอมราพรแห่งนี้โดยแฝงตัวมาเป็นคนในตระกูลเพื่อที่จะสรรหาและหุบสมบัติของตระกูลอมราพรแห่งนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรจุดจบความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรและใครคือปีศาจที่แฝงตัวเข้ามาถ้าทุกคนพร้อมแล้วขอเชิญรับชมและรับฟังได้นะบัดนี้
พรมีคุณหญิงย่าที่เป็นเสาหลักใหญ่แห่งตระกูลอมราพรที่ทุกคนให้ความเคารพยำเกรงมีอำนาจชี้เป็นชี้ตายในทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านอมราพรแห่งนี้แต่เอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปพบกับคุณหญิงย่าและคนในตระกูลอีกสองคนคุณหญิงแม่และชลลี่พร้อมกับผู้ติดตามคุณหญิงย่าอีกหนึ่งคนกันเลย
บทบาทเวอร์คุณหญิงย่า ยังสวยยังแซ่บ หญิงย่ายังโสด
ไม่มีใครยอมใครเลยนะครับเนี่ย
แน่นอนค่ะ เหมือนเป็ดน้อยเดินตามแม่เป็ดเลยอ่ะ หญิงย่าแล้วหญิงย่ามาโชว์สเต็ปแล้ว อย่าได้แผ่วอย่าได้แผ่ว
อายุก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆนะครับคนนี้
แน่นอนค่ะ เอลดีนั่นสำคัญที่สุด
มันยังหนักได้อีกมันยังหนักได้อีก
ทุกที่คือรันเวย์ค่ะหญิงย่า อย่าได้แผ่วอย่าได้แผ่ว
โค้ช ยังไง ยังไง
โอ้โห เป๊ะทุกช็อต และไปกันต่อกับคุณชาวี หลานชายสุดที่รักเพียงคนเดียวของคุณหญิงย่า เรียกได้ว่าทั้งหัวใจของคุณหญิงย่ามอบให้ผู้ชายคนนี้ไปแล้ว คุณชายชาวีของเรา นอกจากจะหล่อแล้ว ดีกรียังจบมาจากเมืองนอก ที่ชื่อว่าเมืองอู่ช่าง
เฮ้ย
ช่างอู่
เฮ้ย
อุ่นอู่
เฮ้ย
อู่ฮั่น
เฮ้ย
ถูกแล้ว ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับคุณชาวีและเพื่อนของเขากันเลยจ้า
มาจากทางไหน
โอ้ยอะไรอ่ะออร่ามากเลย
เดินค่อนข้างไกลเลยนะ
หล่อเวอร์ หล่อไปไหนคะ คุณย่ารับหลานสะใภ้ไหมคะ เออ
ยังไง
ดูคุณย่าเขาภูมิใจในหลานชายเขามากเลยครับเนี่ย
แน่นอนค่ะ พี่เองยังภูมิใจเลย ไม่มีใครยอมใคร ดูก็รู้ว่าครอบครัวเดียวกัน
อย่าว่าแต่ดูเลยนะครับเพราะว่าคนข้างๆผมนี่ก็ยิ้มไม่หุบเหมือนกันนะครับเนี่ย
แซวอะไรทำไมคะ โทรหาใครโทรหาใคร
น่ารักสมวัยซะด้วย
โทรหาเราหรือเปล่า ตามมาติดๆกับนางเอกของเราเมื่อบอกและได้ตั้งมั่นแล้วว่าจะให้แต่งงานกับชาวีหลานชายสุดที่รักเพียงคนเดียวของเธอ แต่หารู้ไหมว่าทั้งสองคนไม่ถูกกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว พอพูดอย่างนี้แล้วพี่มีความหวังอ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับเหมยลี่และเพื่อนๆของเขากันเลย น่ารักเชียว จ้า
น่ารักซะด้วย
คาวาอี้อ่ะ
โอ้นี่ตัวจริงเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
นี่แหละค่ะตัวจริงเลย เมื่อกี้มันหลอกตา
ยังไง
เออ
เออ
เอาเข้าไป
ไม่มีใครยอมใครเลยครับ
แน่นอนค่ะ น้องตีรู้สึกยังไงคะ
และในเมื่อมีพระเอกและนางเอกแล้วเราก็ต้องมีรักษาคุณหญิงย่าเป็นเวลานานและเขาก็ได้รู้สึกดีกับเหมยลี่โดยที่เหมยลี่ไม่รู้ตัวว่าแล้วก็เปิดตัวหมอแงะได้เลยจ้า
เออ หมอที่ไหนเขาขับกัน เดี๋ยวนี้เขาปั่นจักรยาน
นี่ขนาดหมอนะครับเน
นี่คือคนที่ชื่อขึ้นต้นว่าไหนแกน ไม่บอกว่าเป็นแค่นี้นึกว่าหมอลำนะเนี่ย
อย่างนี้นี่ถ้าใครไม่มีรถกลับบ้านนี่ซ้อนท้ายพวกพี่เขาไปได้เลยนะครับ
หมอ
อาการค่ะ
ที่บอกว่าหมอนี่หมออะไร
หมอลำหมอลำเอ้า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 
และคนสุดท้ายที่ขาดไม่ได้คือแฟนของชาวีที่คบกันมาตั้งแต่อยู่เมืองอู่ฮั่นนั่นก็คือดีดี้นั่นเองจ้า
เอ้ยสวยแซ่บ
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ย
ไปไหน ยัง
เป็นคนตาเขาได้นะคะ
ยังไง
เอว26อก35ชอบไหมชอบไหม
อ่า
ลูกจะเป็นเสาไฟเลย
พี่ซีรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
อ่ะใช้ให้คุ้มจับให้คุ้ม เราได้โอกาสแล้ว เต็มที่เลย อิดอ่ะ
และนี่คือครอบครัวของตระกูลอมราพรแต่หนึ่งในนี้จะมีใครกันนะที่เป็นปีศาจที่แฝงเข้ามาในตระกูลอมราพรแห่งนี้ถ้าทุกคนพร้อมแล้วมาลุ้นกันไปพร้อมๆกันเลย
แขนใครลูกจัดการมาเลย
โอ้ยอันนี้ใคร
จิกเลยลูกไม่ซ่อนใครจิกเข้าไป
ย่าประกาศกลางงานแซยิกว่า
ฉันจะให้ชาวีหลานชายคนเดียวของฉันแต่งงานกับเหมยลี่เด็กกำพร้าที่ฉันเก็บมาเลี้ยง
คุณหญิงย่า
โอ้โห
จ้ะ เล่นตัวเข้าไป
ดูเหมือนนี่เล่นตัวมากเลยนะครับเนี่ย
แน่นอนค่ะเขามั่นเขาสวย
เราเลือกได้อะเนาะ
เออแต่นี่ไม่เอาไม่เป็นไรนะเราเอง จ้า เอาเข้าไปอ่ะ
เอ้ย ดูท่าน่าจะเขินจริงครับ
แดงทั้งตัวแล้วค่ะ
เออ
โอ้ยตัวเป็นเกลียวแล้วนั่นน่ะ เขาหล่อเขาหล่อเออ เอ้ย เขิน ตัดภาพมาอีกฝั่งก็มีคนที่คอยแอบมองทั้งคู่อยู่ นั่นก็คือหมอแมะและดีดีหมอแมะรู้สึกสิ้นหวังได้แต่ตัดพ้อกับชีวิตของตัวเองทำไมฉันถึงเกิดมาอาภัพอย่างนี้ ตัวก็เล็กเท่าข้อศอกหมา หน้าตาก็เหมือนจิ้งกระบาดฟันก็เหลืองจนได้ฉายาว่า Yellow Teeth ทั้งๆที่รู้ว่ามันชอบปากอีก ข้อดีก็หายาก ข้อเสียมันก็มากเหลือเกิน โอ้ยชีวิตมีอะไรดีบ้าง
ไม่ต้องพูด แค่นี้ก็เยอะพอแล้ว ดูสิ มา
น้อยไปนะเมื่อกี้อ่ะ
โอ้ไม่นะหมอแมะ
โอ้โหนี่แหละครับเพื่อนแท้จริง
จ้าเพื่อนแท้ เสียใจ หวานเจี๊ยบ หายเสียใจยังคะหมอแม่
ตัดภาพมาที่อีกฝั่งหนึ่งดีดี้ก็ร้องโวยวายขึ้นมาว่า
คุณหญิงย่าดีดีไม่ยอมดีดีไม่ยอมดีดีรักพี่ชาวีของดีดีมาเป็นปีๆอะค่ะทำไมคุณหญิงย่าถึงทำกับดีดีแบบนี้ล่ะคะดีดีไม่ยอมดีดีไม่ยอม
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้ว่าเจ็บเพียงใด เมื่อ
เจ็บจริงๆ
ใจ เธอแยกไป ความรักของฉันเข้าใจบ้างไหม
กินอาหารให้ถูกหลักถึงว่าอาหารก็แข็งแรงนะคะ
ดุสุด
ฉันจะรักจนจะเป็นจนจะตายเธอไม่ต้อง
ทำไมคุณหญิงย่าทำกับดีดีแบบนี้คะ ว้าย
และคุณหญิงย่าก็ตอบกลับขึ้นมาทันทีว่า
และใครที่ชอบดราม่า
และใครที่ชอบดราม่า
ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตนะคะ
ไม่พอใจก็ออกไปค่ะ
ไม่พอใจก็ออกไปค่ะ
ดูปากนะคะ
ดูปากนะคะ
ป่วยอยู่ค่ะ
ป่วยอยู่ค่ะ
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้ค่ะ
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้ค่ะ
ใครที่ดราม่าเก่ง
ใครที่มันดราม่าเก่งๆ
จะไปไหนก็ไปค่ะ
จะไปไหนก็ไปค่ะ
ไม่ต้องไล่เดี๋ยวไปเอง
เออ เน้นๆย้ำๆ
เมื่อดีดีได้คุณหญิงยาพูดดังนั้น ดีดีก็เดือดโกรธและเครียดแค้นเป็นอย่างมาก และในที่สุดดีดีก็ทนไม่ไหวจึงกลายร่างเป็นปีศาจเหนียน
นี่จะกลายร่างแล้ว
ระวังไว้ให้ดีนะระวังไว้ให้ดี
ปีศาจเหนียนหรือปีศาจแมวคะเนี่ย
ค่ะปีศาจแปลงร่าง
เป็นปีศาจที่ดีตรงไหน
แปลงร่างได้น่ากลัวมากๆเลย
น้องกลัวไหมคะ เหมยลี่ ไม่นะเหมยลี่ เหมยลี่
แต่อย่างกระนั้นเลย ชาวีที่เคยเรียนจบมาจากเมืองอู่ฮั่นก็ได้ศึกษาตำราการฆ่าเจ้าปีศาจเหนียนมาเช่นกัน ชาวีรู้จุดอ่อนเจ้าปีศาจเหนียน จึงบอกให้คนไปเตรียมของมา3อย่าง นั่นก็คือผ้าสีแดง
ว่าจะถึงชัยชนะแล้ว
ไฟ และประทัด และการต่อสู้อันดุเดือดก็ได้เริ่มต้นขึ้น เรามาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ เริ่มเลย
ยกที่หนึ่งปีศาจจะเข้าไปทำร้ายเหมยลี่ ชาวีกันไว้ได้ด้วยผ้าสีแดง ปีศาจเหนียนหวาดกลัวผ้าสีแดงเป็นอย่างมาก ในตานี้ชาวีจึงเป็นฝ่ายชนะไป
เชียร์ลีดเดอร์ค่ะ ในยกที่สองปีศาจจะเข้าไปทำร้ายคุณหญิงย่า คุณหญิงย่าเอามือมากันไว้ แล้วตบเข้าไปที่ปีศาจจนล้มลงไป และให้คนติดตามเอาคบเพลิงเข้าไปจี้ที่ปีศาจเหนียน ในรอบนี้ The winner is คุณหญิงย่า
ยกที่ 3 ปีศาจฟื้นตัวขึ้นมาได้จะเข้าไปทำร้ายชนลี่หมอแมะเข้ามาสกัดและพูดขึ้นมาว่า
ทุกคน นิ่งไว้ ฉันเคยเล่นเกมบ้านี้มาก่อน อย่าขยับไม่งั้นเราจะตายกันหมด นิ่งไว้
มันใช่เวลาเล่นไหมเนี่ย พอเลิกเล่นได้แล้วอ่ะเราต่อ
มันต้องโดนสักที
และจากนั้นทั้งคู่ก็ต่อสู้กันไปมา ชาวีส่งประทัดให้หมอแมะหมอแมะปาใส่เจ้าปีศาจเหนียน และสุดท้ายหมอแนะก็ชนะไป โหเท่สุดๆเลย
We are the champion จริง เด็กเข้าไป เฮ้ย คนเกินท้ายหมอแม็กนะเนี่ย
ชนะปีศาจเหนียนไม่พอยังชนะใจชลลี่ด้วย
และเจ้าปีศาจเหนียนก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวจึงจากไปพร้อมกับบทเพลงนี้
อันนี้คือเฮือกสุดท้ายแล้ว
นี่ขนาดเรื่องสุดท้ายนะครับเนี่ย
แน่นอนจัดเต็มเวอร์ เออเลื้อยเข้าไป อย่าไปยอม
จากแล้วไหมจากแล้วไหม
จะลุยเมื่อไหร่
จะตายแล้วไหม
ใกล้หรือยังคะ สักทีเถอะ ผิดตั้งแต่เริ่มจริงๆ และในที่สุดเจ้าปีศาจเหนียนก็หัวใจแตกสลายเป็นเสี่ยงๆ แอบไปตอมใจตัวอยู่หลังเวที
และเรื่องราวก็จบอย่าง happy คู่กัน แต่หมอแมะก็ยังคงแอบรักและคอยดูเหมยลี่อยู่ห่างๆ
แต่หมอแม็กก็รู้เลยว่ามีคนแอบชอบหมอแม็กอยู่เช่นกัน นั่นก็คือชนลี่น้องสาวของชาวีนั่นเองที่หมอแม็กได้ให้การช่วยเหลือจากการต่อสู้กับเจ้าปีศาจเหนียน
ทั้งคู่หันไปสบตากัน
เป็นแฟนกันไหม
ส่งสายตาปิ๊งปิ๊ง
อ๋อ
หวานเจี๊ยบอ่ะ
ดูคู่นู้นนี่จะหวานกว่าคู่พระเอกกับนางเอกของเราอีกนะครับเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ
คู่ไหนชนะครับเนี่ย
ตอนนี้ก็ไม่
เออ
จ้องนานๆระวังตกหลุมรักนะ
ที่ได้ใกล้เธอรู้เลยรักแรกหน้าตาเป็นเช่นไรทุกครั้งที่ได้ใกล้เธอ รู้เลยรักแรกหน้าตา หน้าตา เป็นเช่นเธอ
และหลัง
ตัวแรงเลยนะเนี่ย แต่พี่ขอเตือนเอาไว้อย่างหนึ่งนะ ถึงพวกพี่สามคนนักพากย์จะโสด แต่อย่าไปแผงสอนใส่ใครนะลูก โดยเฉพาะพี่คนนี้ถอยออกมาก่อนใจเย็นๆ พี่จะบอกว่าแม่เขาห่วงมากกอไก่ล้านตัว
และเพื่อนๆน้องๆรู้กันไหมครับว่าทำไมชาวจีนถึงมีความเชื่อว่าต้องใช้ของสามสิ่งนั่นคือผ้าสีแดงไฟและประทัด เพราะว่าเขาเชื่อว่าจะทำให้ขับไล่เจ้าปีศาจเหรียญและสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตครับ
และในวันตรุษจีนจึงมีการประดับตกแต่งด้วยสีแดง โคมไฟสีแดง จุดประทัดเสียงดัง เพื่อเป็นการขับไล่สิ่งชั่วร้ายให้ออกไปนั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็จะต้องขอจบการแสดงละครเรื่องน้ำตากามเทพ 2025 เพียงเท่านี้ค่ะ
และพวกเราก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกในวันตรุษจีนปีนี้ด้วยนะครับ
新年快乐
春节快乐เสียเสียตาเจีย
เสียตาเจีย ไว้พบกันใหม่ในภายภาคหน้า